มาถวายกองทุนรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธไม่ธรรมดา เราถวายความแข็งแรงให้ท่าน ท่านนำความแข็งแรงนี้ไปทำความเพียร นะจ๊ะ แล้วก็บรรลุธรรมตามกำลังแห่งบารมีของท่านเราก็จะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ด้วย ก็จะทำให้เราได้บรรลุธรรมตามท่านนะจ๊ะ ถ้าถวายทั้งวัดโอ้โหบุญแต่ละองค์แต่ละองค์ที่บรรลุธรรม มาเสียบที่เราทั้งนั้นเลย นี่ไหลผ่านใจเราตลอดเลยนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะจ๊ะ แล้วท่านก็ไปศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกฝนตนเองแล้วมาสั่งสอนต่ออีก เราก็จะได้รับความรู้จากท่าน และลำพังเราเนี่ยจะไปสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้เนี่ย เราคงทำได้ยากเพราะเราต้องทำมาหากินคงทำได้ในระดับหนึ่งตัวเราครอบครัวเราเพื่อนร่วมงานหรือหมู่ญาติมิตร แต่ถ้าหากว่าเราช่วยท่านแข็งแรงท่านไปศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝึกฝนให้ดี เวลาท่านขยายเห็นไหมจ๊ะ ขยายความรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภูมิภาคทั่วโลก สันติสุขขยายไปทั่วหมด เรามีส่วนแห่งบุญในการขยายสันติสุขนั้นโดยทางอ้อมนะจ๊ะ นี่เหมือน ความโค้งของ ท้องฟ้าเห็นไหมจ๊ะ มันอ้อมนี่ไหมเรา ขยายความสุขไปทางอ้อม แค่เราให้ความแข็งแรงกับท่านแหละเดี๋ยวท่านก็ไปทำแทนเรา และเราก็ได้บุญด้วยมีคนที่เรารักมากก็ไปชวนมาทำบุญรักปานกลาง ก็ชวนมาทำบุญรักนิดนึง ก็ชวนทำบุญเฉยๆเคยรักกัน ชวนหมดเลยนี่เห็นไหมจ๊ะ เราไม่ต้องชวนกันไปหมดเลยนี่ชวนมาทำบุญซะ ความแข็งแรงจะได้ขยายไปทั่วเลย เราต้องตั้งมโนปณิธานให้โรงพยาบาลล่มสลาย พูดยังไม่เกรงใจหมอและพยาบาล นี่ไหมจ๊ะ ที่จริงคุณหมอและพยาบาลนี่ท่านชอบนะ ถ้าเราแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องไปกลัวท่านจะหมดอาชีพ นี่ โอ้ขนาดท่าน ได้มาเรียนหมอพยาบาลขนาดนี้ มาดูแลรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุด คือสรีระยนต์ที่ไว้สำหรับสร้างบารมีนี่ไม่ธรรมดา หมอพระโพธิสัตว์เห็นไหมจ๊ะพยาบาลพระโพธิสัตว์อย่างนี้ไม่ใช่โยมบาลนะพยาบาลนะ <laughs> ฟังให้ดีๆ ถ้าเราแข็งแรงท่านก็ชื่นใจความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเป็นความจริงแท้ทีเดียวสมมุติเรามีสองขาเงี้ยอยู่ๆใช้ก็ไม่ได้ข้างเงี้ย ไม่ใช่เป็นภาระเฉพาะเราอย่างเดียวเนี่ย แต่เป็นภาระของ ทุกคนในบ้าน นี่เนี่ยยกตัวอย่างของครูใหญ่ขาข้างเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อุปถากเอ่ยหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยเราหมดไปตั้งเยอะแยะ เวลาเขารบกันในสมรภูมิเนี่ยเขาไม่ยิงกันให้ตายนะ ยกเว้นนำมาหลบลูกกระสุนไม่ทัน เขาจะยิงกันให้บาดเจ็บ ทหารบาดเจ็บคนหนึ่งดูแลห้า ให้บาดเจ็บไม่กี่คน กองทัพก็งุมงุมงามงามแล้ว นี่ ถ้ายิงตายโป้งตายไปแล้วเพราะนั้นไม่สนใจ ลุยกันต่อ ไอ้ไม่ใช่เนี่ยถ้าทำให้บาดเจ็บ ขยับเขยื้อนไม่ได้เลย ภายในบ้านเช่นเดียวกัน เห็นไหม ลำพังตัวเราเนี่ยป่วยสักหน่อยนึงนี่ก็ แย่แล้ว เป็นอะไรล่ะภาระของตัวเราเองแพทย์หมอพยาบาลหมู่ญาติถ้าป่วยกันในบ้านก็ลำบาก เพราะนั้นนี่ มาเอาบุญแห่งความแข็งแรงนี้นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เราได้ความแข็งแรงนี้ไป เราจะได้เอาไปใช้ในการสร้างบารมี อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ท่านนั่งรวดเดียวนี่นะ49 วัน 49 วันนี่ฉันครั้งแรก ของนางสุชาดาอาหารนะ หลังจากนั้นท่านไม่เลย7 สัปดาห์ สัปดาห์ละ7 วัน 7 7 49 วัน ถ้าไม่แข็งแรงนี่นะ49 วันทำเป็นเล่นไป เอาไปลองอดสัก3 วันดูสิ นั่นดูถ้าไม่แข็งร่างกายไม่แข็งจริงๆนี่อยู่ได้ไง49 วัน เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นความไม่มีโรคจะเป็นลาภอันประเสริฐแท้ๆบางคนถามเอ๊ะทำไมพระเณร ป่วยได้ด้วยเลยเอ้า ทำไมถามเช่นนั้น แหมสังขารมันเป็นรังแห่งโลก ต้องมีความเจ็บความป่วยเป็นปกติ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ป่วยก็ต้องรักษา พอป่วยแล้วการบำเพ็ญสมณธรรมมันไม่ค่อย เต็มที่เท่ากับตอนแข็งแรง ท่านมาบวชเพื่อที่จะบำเพ็ญสมณธรรมทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านป่วยแล้วท่านทำได้ไม่เต็มที่เรามาช่วยท่านกัน นะจ๊ะ ให้ท่านหายเจ็บหายป่วยหายไข้โดยการ ถวายกองทุนเนี่ยกองทุนยารักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ เราจะได้มีอานิสงส์คือไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เพราะท่านป่วยแทน ไปเรียบร้อยแล้ว ทำที่ท่านมันก็ได้ที่ เรานี่นะจ๊ะ มาเลยเราจะแข็งแรงอายุยืนยาว จากที่เราฟัง case study มาหลายๆเคส ที่มีผู้ถามนักเรียนถามมา ว่า ทำไมท่านนั้นท่านนี้อายุยืน ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เลย ไม่หลงไม่ไหลไม่ลืมอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้รับคำตอบเพราะ ได้ ถวายกีฬาในเภสัช คือยารักษาโรค ให้แด่พระภิกษุสามเณร ถ้าใครยังไม่เคยทำทำซะ เพราะเราก็มีความเจ็บเป็นธรรมดาเหมือนกัน แต่เวลาเราเจ็บมันก็ไม่ธรรมดา เรารู้สึกไม่อยากจะเจ็บนะจ๊ะมันทุกข์ทรมาน อย่างนั้นนี่ มาทำซะนะจ๊ะ มารับบุญตรงนี้ เห็นไหมอายุยืนเพราะว่าถวายยา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผู้ใด ต้องการบำรุงเราตถาคต ให้บำรุงพระภิกษุสามเณรอาพาธเถิด คืออยากจะดูแลท่านเวลาท่านเจ็บท่านป่วยไข้ แล้วท่านบอกเหมือนกันนะ คือ บำรุงท่านดูแลท่านให้หายเจ็บไข้ ก็เหมือน ดูแลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาทำความเข้าใจตรงนี้กันสักนิดหนึ่ง ว่าเอ๊ะ ทำไมท่านหมายเอาอย่างนั้น ก็เพราะว่า พระรัตนตรัยไม่อาจแยกจากกันได้ เรา ไม่อาจจะหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หลายพระองค์ เพราะเราก็อยากทำกับท่านน่ะเนาะ แต่ท่านบอกต่อตรงนี้สิว่า แม้เราพระตถาคต ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว คำสอนของเราเนี่ยแหละเป็นสิ่งแทนตัวเรา คำสอนนี่ ใคร ศึกษาเรียนรู้เอาไว้ ก็เหมือนก็เป็นตัวแทนของพระตถาคตไงล่ะ นี่ พระภิกษุสามเณรเป็นผู้ใกล้ชิด กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชอุทิศชีวิตมาเพื่อการนี้ จะศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นตัวแทนกับพระองค์ เอาไว้สอนตัวเองคำสอนสอนตัวเองและเป็นแสงสว่างให้มนุษย์กับเทวดาทั้งหลาย ผู้มีบุญทั้งหลายได้มาศึกษาเรียนรู้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่คำสอนนี้ซึ่งถูกเก็บรักษาโดยพระภิกษุสามเณรนี้ เป็นประหนึ่งว่าพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เพราะถ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ท่านก็สอนอย่างนี้เหมือนกัน สอนอย่างที่พระเณรสอน เราสร้างมหาธรรมบารมีเนี่ยเรารวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องแข็งแรงด้วย แข็งแรงมีทางเดียวคือเราต้องถวายความแข็งแรงให้กับเนื้อนาบุญ พระภิกษุสามเณรอาพาธ คือจะเป็นพระเป็นโยมก็มีความป่วยเจ็บเป็นธรรมดา ไม่มากก็น้อยก็จะต้องเป็นกันอย่างนี้ เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ ถวายความแข็งแรงให้กับท่าน ท่านจะได้เอากำลังไปบำเพ็ญสมณธรรม แม้เราไม่มีทรัพย์แต่ถ้าแข็งแรงเนี่ยเรายัง ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อชีวิตของเราได้และจะเอาความแข็งแรงนั้นไป โดยเฉพาะในการ ปฏิบัติธรรมเนี่ย แสวงทางหลุดพ้น สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือความแข็งแรง นั่งม้วนเดียวจบในทั้งวันทั้งคืนเงี้ย ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ หยุกยาอะไรนี่ไม่ต้อง รับประทานเลย จะหม่องจะดมจะอมยาอะไรก็ไม่ใช้ เพราะมีความแข็งแรงเหมือนพระพากุละไง ที่ท่านอายุ160ปีในสมัยพุทธกาล อายุยืนมาก ครองเพศคฤหัสถ์ ถึงอายุ80ปี <laughs> สองหาร แล้วมาครองเพศบรรพชิตอีก80ปี เป็นพระอรหันต์ด้วย ไม่มีโรคเลย ความไม่มีโรคของท่านได้มาจาก
ถวายยารักษาโรคครับ
ถวายยารักษาโรคเนี่ยเป็นหลักเลย เป็นหลักอย่างอื่นก็แจมมาแถมมา
เป็นบุญญาลาภของพวกเราโดยแท้ที่ได้มาเกิดในวิมานทองของแม่เจ้าเทพนารี ผู้อุดมบุญบารมีอันหาที่เปรียบมิได้ แม้ในขณะที่แม่นายกำลังเสวยภูวทิพย์สหายบริวารของเราก็รู้อกรู้ใจ ร่ายรำด้วยลีลาพลิ้วไหว ให้นายหญิงเจ้าชีวิตของพวกเราได้ทอดทัศนาอย่างไม่รู้อิ่มไม่รู้เบื่อเชียว จริงจะพี่จ๋าสวนสวรรค์แห่งนี้มีทิพยสมบัติอันเลิศ รุ่งโรจน์ด้วยรัศมี ดารดาษด้วยทองคำอันวิจิตรซึ่งประดิษฐ์ด้วยมณีรัตนะ ที่แพรวพราววาววับ เจิดจรัสสุดที่จะพรรณนา